ไม่ว่า Three Man Down นะคะเขาจะออกซิงเกิลไหนมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพลงแอบรักอกหัก หลายๆคนก็ร้องกันร้องตามได้ทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ เรียกได้ว่าเป็นศิลปินวัยรุ่นแนวหน้าเลยที่มีฐานแฟนคลับนั้นเหนียวแน่นค่ะ อีกทั้งสมาชิกแต่ละคนเนี่ยก็ยังเป็นกันเองนะคะ น่ารักด้วย ล่าสุดก็เกิดประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลย เมื่อหนุ่มๆวง Three Man Down ค่ะ ได้มีการโพสต์รูปถือ PlayStation PS5 นั่นเองนะคะ พร้อมกับแคปชั่นว่าไปทัวร์คอนเสิร์ตกันครับ ดูจะไม่ค่อยเกี่ยวกันเท่าไหร่ ซึ่งแฟนคลับเห็นดังนั้นนะคะ ต่างก็นึกว่า เอ๊ะ นี่จะไปแข่งกีฬา อีสปอร์ต หรือเปล่า แต่ที่แท้เนี่ยก็คือมีเล่นดนตรีที่จังหวัดเลยค่ะ ซึ่งภาพที่แฟนคลับเห็นในทางสมาชิกในวงเนี่ยได้มีการแบก PS5 ติดตัวไปคนละเครื่อง จึงได้พากันเข้ามาคอมเมนต์ต่างๆนานานะคะ อาทิเช่น ไปทัวร์คอนเสิร์ตแน่นะ นี่เดี๋ยวนี้เขาใช้ PS5 เล่นแทนดนตรีกันแล้วหรอคะ หรือว่าอาชีพหลักคือเกมเมอร์ อาชีพเสริมนั้นเป็นศิลปินก็เรียกได้ว่าสร้างความฮาให้แฟนคลับเป็นอย่างมากนะคะ แล้วสมาชิกในวงแต่ละคนเนี่ยเขาก็เป็นคอเกมกันอยู่แล้วด้วย แฟนคลับก็นึกว่าจะเปลี่ยนอาชีพจริงๆซะแล้วค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Insight ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ